เปิดเทอมใหม่ตั้งใจเรียนนะลูก
นักเรียนดูแถวของตัวเองนะครับ ดูแถวของตัวเองหรือยัง
นักเรียนวันนี้จะมีสมาชิกใหม่นะครับ ที่ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกของห้องเราให้หนูแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อเอวาค่ะย้ายมาจากกรุงเทพค่ะ
งั้นไปนั่งข้างโบ๊ทนะครับ
ได้ วันนี้มีเด็กใหม่เข้ามาทักทายเปล่า เออเธอชื่ออะไรอ่ะ เราชื่อโบ๊ทนะ
เธอเป็นไรเหรอ อาหารที่นี่ไม่ถูกปากเราอะงั้นมากินกับพวกเราสิ พวกเราโทรสั่งแกร็บทุกวันเลย ได้สิ เดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
ได้ข่าวว่าพ่อเธอล้มละลาย นี่เธอจนแล้วเหรอ
งั้นเธอไปคบกับเพื่อนจนๆเถอะ
พวกเราไม่ลดตัวลงไปคบกับคนอย่างเธอหรอก
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเธอไม่มีเพื่อนเดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกับเธอก็ได้ ยังไงเราก็อยู่ในห้องเดียวกัน
แถวตรง ธงขึ้นตรง
วันนี้เราจะมีการมอบเกียรติบัตรนะ
มาที่นี่บ่อยๆนะ แต่ว่าบรรยากาศดี
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำพามาทำก้อยหอยเคยกินไหม
ไม่
งั้นขั้นตอนแรกต้องเอาหอยใส่ลงไปในหม้อ แล้วเราก็จะเอาไปต้มมัน ต่อไปเราจะ ตักหอยจากหม้อมาใส่ในถ้วยสแตนเลสพักไว้ให้มันเย็นนะเอวา โอเคเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะตอนแรกเราต้องมีเขียงแล้วก็มีด แล้วก็มีผัก นี้เป็นผักชีใบเลื่อยแล้วก็ ผักชีแล้วก็ต้นหอม มะนาวแล้วก็มะกอก พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่ว ไปเราจะมา หั่นต้นหอมก่อน เราจะมาปรุงกันนะ ไปต้องใส่ ข้าวคั่ว คั่วไม่ต้องใส่เยอะมาก เอาสักประมาณนี้ ต่อไปเป็นพริก แล้วก็ใส่ผักเล็กน้อย ใส่หอมด้วย แล้วก็ มะนาว สักสองลูก แล้วก็ใส่มะกอก ก็คน นี่เสร็จแล้วเธอลองชิมดูสิ
อืมอร่อยจังเลยเราขอกลับเอาไปฝากพ่อที่บ้านได้ไหม
ได้ได้ เอาไปเลย
พ่อหนูมีอะไรแม่ชิมวันนี้หนูไปเล่นกับโบ๊ทมาโบ๊ทสอนทำก้อยหอย
เดี๋ยวพ่อชิมดูก่อนนะลูก อะไรเนาะเนี่ย โอ้เปียแซ่บเนี่ย อุ้ยอร่อยสุดยอดเลย
พ่อเราลองทำขายดีไหมเราจะได้มีรายได้เพิ่ม
งั้นก็ดีนะลูกเรา สามารถทำสร้างรายได้ได้เลยนะเนี่ย
ค่ะ